เอาหม่องนี้แหละจัก 10 นาที
มีแก้วบ่ล่ะ ข้างล่าง
มี
บ่มีหรอวะ จูงรถถอยจะหน่อย ถอย ถอยไป จูงรถถอยจะหน่อย
เป็นหยัง
ไปยืนกินมัน
นี่กินคอยอะ
อ๋อ แก้วกินวะ หอมจุ๊บอะไร
จุ๊บป้า
ป้าดีใจ
เพชรดึงหลานแฮงๆ ป้า เบาๆ กับหลานหน่อย มันเคยได้ ขออภัยพี่ FC เด้อแม่ต่อยสตาร์ทรถก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องใช้สองมือสตาร์ทน่ะ ไปไหน เดินแวะทุกที่เลยพ่อ หมา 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 ไปเลย
ได้ไหมเจ้าอะ
ตกใจเสียงรถ ย่างไปนี่หมาหลายได๋นี่ หมาเห่าหลายมันไปยากได๋
อย่าไปย่านนะ เขาไม่เคยให้ท้อ ชีวิตนี้เขาไม่เคยให้ท้อ ให้สู้อย่างเดียว เดินหน้า เดินหน้าอย่างเดียว
อุ้ย
ไปไหนนะ ลูๆ ไปเลย ไปหาเงิน โห ควาญเต้ยอยู่นี่เอง ควาญเต้ย มูจะทำน้องพึ่งพื้นนะ เอาเลย เอา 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 เอา
เนาะ
โดนรถเด้อ โดนรถเด้อ
แม่วาด แม่วาด
แต่หัวโล้นปันเสียงหน่อยอะแต่
แน่
เอาไหนเอา โอ้ย
เฮ้ยแน่ มันจะโดนรถน่ะ
อ๋อ บ่โดนหรอก
<laughs> เอารถออก เอารถออกเฮ็ดหยัง
แก้วตาไปยืนเลย มาหาพี่กันหน่อย อึ๊บ อึ๊บ ไป
เอ้ย ต่างคนต่างตื่นกัน
เอาเนี่ย ไอ้ยูทูบนี่
ยูทูบนี่ก็ไวคือกันเว้ย
ตั้งกับแก้วตาเลย
แน่ ดึงไปว่ะ อุ้ย
แม่ต้อยแล้วเจ้าก็ตื่นปัน
ย่านแต่บ่ได้กินเนาะ วันนี้มาบ้านควาญอ๊อด เอาเก้าอี้ออกแน่นั่น
นอนลง นอนลง เออ นอนเลย เอาเลย
เป็น
คนดีของอันนี้นะ เดี๋ยวจะฝากแก้วตามาอยู่กับโรงเรียนควานออสนะนี่
ไปตรงไหนวิ่งตรงนั้น
ไปตรงไหนวิ่งตรงนั้นนะ ต้องให้ควานออสไปช่วยเลย อะไร โอ้ย มัน
ธรรมดาแหละ ทำไม
นอนลง นอน นอน นอน
อยากเป็นนักวิ่งโว้ แก้วตา
เป็นนักวิ่ง นักวิ่งอะไรนะ
วิ่งมาราธอน
ชิงแชมป์ประเทศไทย
เป็นนักวิ่ง โอ้
ช้างหางเขิน ช้างขี้ตื่น
แก้วตาอยากเป็นนักวิ่ง
หน้าเขาอยู่บนสูงสีใครแน่นำไปต่อยเนาะ น้ำมันไหลลงเอา เฮ้ย อันนี้เบื้องหลังข้างหลังในเรื่องน่ะ
แน่อยู่เลย
เร็วเลย แก้ว
แน่ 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 ช้างเจ้านั่นล่ะ
โอ้ย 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 ลูกสาวข่อย
กลิ่นดีขนาดเลย ขโมยกล้วยได้ เอ้า แล่นเหยียบต้มมันได้อีกนั่น
มันได้ครูดีสอนมันก็ดีเลย โอ้ย
นี่ก็ดี ทำไป
เอา
ความเป็นอยู่ที่ดี แก้วตา
แก้วตา สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีเลย เอ้ย สวัสดีควานออสอ่ะ มา อันนี้นะ เอา สวัสดีจ้าเร็ว
เอ๊ะ ไปเลย
ไปละ ไปละ เดินทางอีก เดิน เดิน
ไป
อ้อมบ้านจินดา
อ้อมเลย
แก้ว สวัสดีจ้าเลย
สวัสดีได้คนกินเนาะ
มีแม่ไปด้วย
ป้า
ป้าก็มีบริการแม่มา
แม่มาบ่ได้
แม่พาไปเลยนะ
แม่ลูกพาไปแล้ว
แม่ตามใจฮะ แม่ตามใจเลย
ดึงแม่ แม่ก็แล่นตามลูกเด้ ว่าแม่นว่าดึงลูกเด้
กับลูกเขาเนาะ
แม่ตามใจ
อันนี้ป้ายังเคยแน่เลย
ตามใจเกิน ป้าต้องคอยสั่งสอนให้แก้วตาเป็นเด็กดี
สอนดีด้วยนะ ตบเลย
สอนให้เรียนรู้
กินข้าวให้หน้าทำความสะอาดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ฝาก
ให้เรียนรู้ในสิ่งดีๆ
พี่เต้ยทำความสะอาด ไป ขอบคุณครับ
ครับ เดี๋ยวก็เป็นเด็กดีแล้ว ป้าก็ต้องตีสั่งสอนให้เรียนรู้
ต้องตี
หมาเด้
ใช้ชีวิต
สุดทางนี่หมาเด้
เออ หมาน่ะล่ะ
เดินอย่างนี้แหละ นานๆ เดินก็จะรู้เองเลย ไปออกกำลังกายบ้าง ป่านิ่งไม่เป็นไรหรอกป่านิ่ง
ปลานิ่งอยู่ เอาเอาดึงอีกแล้ว เอา
ไปเลย
เอาเมิดกัน เมิดกัน
เอาไปดิ
มันเหยียบไปอีกได้พ่อ
ไปไป
สำหรับวันนี้
เจ้าถือ
แม่ต้อยขอปิดคลิปไว้แค่นี้นะคะ
คิดละสิเออเอาโอเค
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ